วันแรกของการเดินทางเริ่มขึ้นแล้วค่ะ มื้อแรกของการเดินทางก็เริ่มขึ้นแล้วเนาะค่ะเนาะ จะได้จากบ้านจากเมืองแล้วเด้อ ไปทำงานไกลบ้านไกลเมืองเจ้าของ ก่อนจะไปก็แวะมากินข้าวปุ้นซะก่อนเด้อ หนีจากเส้นข้าวปุ้นบ่ได้เนาะเพื่อนๆ นี่เด้อ อยู่ร้านข้าวปุ้นอยู่อนุเคราะห์จ้า เฮามาเบิ่งร้านข้าวปุ้นกัน มีเต่าสามแม่ลูกเพิ่นอาบน้ำอยู่เด้อ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเต่าเด้อเพื่อนๆ เบิ่งเต่าจ้า นั่น ผู้ใดเห็นเต่าบ่ นั่น ไผเห็นเต่าอาบน้ำบ่ เอ้า ไผตาดีเห็นเต่าอาบน้ำเด้อ เต่าอาบน้ำ นี่เต่า เป็นเต่าอาบน้ำ เต่าอาบน้ำ โอ้ น้ำมันโตนบกลงมา มีทั้งเต่า มีทั้งเป็ด เพิ่นกำลังพากันอาบน้ำกันเพื่อน นี่ มีสันตำบักหุ่งกับลวกผักบุ้งเด้อ นี่เด้อ น้ำข้าวปุ้น มากินนำกัน ก่อนสิจากบ้านจากเมืองไปก็สั่งข้าวปุ้นกับตำบักหุ่งไปกินซะก่อน กินซ้ำนี่แหละค่ะ นี่ มาเด้อ มาเบิ่งเต่าอาบน้ำ ช่องไร้สาระเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งช่อง Titin kalasin เด้อค่ะเด้อ ช่องนี้ น้ำตกเย็นสบาย ผู้เจ้าเห็นคันฮ่มบ่ คันฮ่มคือมางามคักแท้พุ้นนะ คันฮ่ม โอ้ย ควันไฟ ปึ๊ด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  บรรยากาศสวยงามค่ะ เพื่อนๆ มากินน้ำข้าวปุ้นซะก่อนเด้อ บัดนี้ก่อนสิบินไปต่างประเทศ น้ำข้าวปุ้นกับตำบักหุ่งนำนะคะ มากินด้วยกันนะคะ บรรยากาศก็ดีจ้า ธรรมชาติสวยงามเนาะ คันฮ่มอยู่ทางหัวเฮาก็งามพุ้นนะ ควันอีหยังนออันนั้น ควันหยังเพื่อนๆ ซุมสุเจ้าว่าข้อยจะอิ่มบ่นะ ข้อยว่าอิ่มเลยเนาะ น้ำข้าวปุ้น มาเด้อ มากินนำกันแค่นี้เด้อจ้า ขออนุญาตกินข้าวซะก่อน